เอาวันนี้เราติดแท็กเรื่องโจรโรคจิต
ครับ
นะฮะเพราะว่าอย่างกรณีแรกที่เล่าไป
ครับ
คนร้ายที่ใช้ขวานจามหัวคนขับรถเมล์เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นคนสติสตังดีหรือเปล่า
เออ
นะฮะหรือวันนี้มีหลายเรื่องนะฮะหรืออย่างเรื่องนี้ ก็ได้รับการร้องเรียนนะครับมาจากคนที่อาศัยอยู่ในหอพักที่บ้านอ่างทองนะฮะอยู่ที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่นี่เนี่ยหอพักที่นี่เขาบอกว่าแหมมัน
อืม
นี่มันมีคนร้ายเนี่ยนะฮะย่องมาขโมยเอาชุดชั้นในของผู้หญิงในเวลากลางคืนบ่อยครั้งนะครับเพราะที่นี่เป็นหอพักส่วนมากก็จะเป็นหญิงสาวที่มาจากต่างจังหวัดหรือมาจากที่อื่นๆนะฮะมาบรรจุเป็นข้าราชการใหม่นะฮะอยู่ในสถานศึกษาบ้างอยู่ตรงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบ้างนะฮะ จนกระทั่งหวาดกลัวไม่กล้าออกจากหอพักตอนกลางคืนและนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
อืม
ที่จับภาพเอาไว้ได้เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ อายุประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ภาพนี้จับได้ไม่นานนี้เองนะฮะเมื่อคืนนี้
ครับ
ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวนะครับแล้วก็เดินผ่านกล้องวงจรปิดแล้วก็ไปเปิดดูไปหยิบผ้าที่แขวนอยู่ที่ราวตากผ้านะครับเข้าใจว่ากำลังหาชุดชั้นในอยู่
อืม
อืม
แต่ว่าไม่เจอนะครับ
อืมดูมัน
แล้วก็หันมาเห็นกล้องวงจรปิดเข้านะครับ นี่นะฮะ เดินเข้ามาหาหาดูไม่เจอ คนละแวกแถวนั้นนะฮะเขาบอกว่า มีโจรโรคจิตชอบมาขโมยชุดชั้นในของคนที่อาศัยอยู่ตามหอพักนะครับก็จะเลือกเฉพาะ หอพักหญิงแถวๆนั้นนะครับ
ครับ
เพราะว่า ตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าส่วนส่วนมากแล้วผู้หญิงแถวนั้นรูปร่างหน้าตาดีนะฮะ
โอ้
แล้วก็พอช่วงกลางคืนก็จะมีคนมาขโมยชุดชั้นในแบบนี้นะครับ ตอนนี้ทางหอพักนะครับก็จะเอารูปของคนร้ายไปติดตามสถานที่ต่างๆนะครับเพื่อให้คนที่พอจะทราบเบาะแสนะครับได้มาแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่เข้าใจว่าบางคนอาจจะไม่อยากจะเข้าไปแจ้งความเพราะว่าอาจจะอายๆ
ทำไมฮะ
อืม
ที่ตัวเองถูกขโมยชุดชั้นในไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นน่าอายเลย
เออผมก็ว่าไม่น่าอายนะ
อืม
ถ้าถูกขโมยก็ต้องต้องไปแจ้งนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยมันเริ่มต้นจากการขโมยชุดชั้นในก่อนแต่ถ้าหากว่ามันกำเริบขึ้นมามันอาจจะทำอะไรที่มากกว่านี้
ครับ อืม
อันตรายใช่ไหม
ใช่ฮะ
ไอ้โจรคนนี้ไม่ไม่กระฉับกระเฉงเลยอ่ะ
ทำไมฮะ
มันดูมันไม่
มันเหนื่อยๆเฉยๆอะ
ดูดิอ้าว นี่วนมาเจ็ดแปดรอบแล้วเนี่ย
มันมืดหรือเปล่า มองอะไรไม่ค่อยเห็นเปล่า
มันไม่กระฉับกระเฉงไม่อะไรเลย
อืม ดังนั้นวิธีแก้ระหว่างที่ยังจับโจรไม่ได้เนี่ยก็อย่าไปตากชุดชั้นในตอนกลางคืน ตากตากตอนกลางวัน เพราะโจรมาตอนกลางคืนไง
<laughs> มัน มันตากมันตากไว้ข้ามคืน
ครับ
เออ
เอามีคดีหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเข้าข่ายโรคจิตหรือเปล่า เป็นคดีที่มีโจรเนี่ยเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับแต่ว่าร้านนี้เนี่ยปรากฏว่ามีผู้หญิงเฝ้าร้านทั้งหมดเลยสามคนนะฮะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับชื่อร้าน Twenty Shop
นี่เข้ามาละ
เนี่ยฮะ
แล้วดูนะดูมัน
มันก็เอาอาวุธปืนมาจี้บังคับให้เขาส่งเงินให้นะครับ
นี่
คือในร้านเนี่ยมีผู้หญิงอยู่สามคนนะฮะ มีคุณสริญญาลีอารีกุลเป็นผู้จัดการร้านนะครับแล้วก็ คุณสุภานันท์ลีอารีกุล ก็เป็นน้องสาว คือสามพี่น้องเลยฮะอีกคนหนึ่งอายุสิบห้านะฮะก็ตกใจฮะ พอคนร้ายเข้ามา เขาก็ส่งเงินให้เพราะว่าเจอปืนมาจี้แบบนี้นะฮะ หลังจากที่ส่งเงินในลิ้นชักให้แล้วเนี่ยนะครับ คนร้ายเนี่ยก็ ก็บังคับให้เปิดลิ้นชักให้ดูนะฮะ นี่ฮะ เปิดลิ้นชักให้ดูหน่อยแล้วเนี่ยฮะ ก่อนที่จะ ใช้มือเนี่ยมาจับที่หน้าอก ของผู้เสียหายนะฮะกับน้องสาว ทั้งสองคน
เออ
เนี่ยบีบหน้าอกนะครับ แล้วก็บังคับให้ผู้เสียหายนั้นเข้าไปในห้องด้านหลังร้าน
นี่
คือนอกจากจะมาจี้ชิงทรัพย์แล้วยังยังไปจับหน้าอกเขาด้วยอะ
เออนี่
หลังจากที่ได้เงินไปแล้วเนี่ยเกือบเกือบ สองหมื่น บาทนะฮะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งโทรศัพท์ iPhone อีกสองเครื่องคนร้ายก็หลบหนีไป นี่อ้อมเข้ามาที่ ด้านหลังเคาน์เตอร์
จะเห็นนะครับว่ามันใช้เวลาพอสมควรเลยนะ
มันย่ามใจไง
ในการลงมือชิงทรัพย์ครั้งนี้นะฮะ
ครับ
ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่า มันไม่น่าจะมาคนเดียว
อืม
อืม
นะอาจจะมีคอยอยู่นอกร้านคอยดูต้นทางอีกคนหนึ่งถึงถึงได้แบบโอ้โห ย่ามใจใช้เวลานานขนาดนี้นะฮะ
ครับ
แล้วตำรวจก็ยังสันนิษฐานว่าปืนของมันน่าจะเป็นปืนปลอมด้วยนะ
อืม
นี่
อืม คือตอนเกิดเหตุก็ประมาณสักเที่ยงคืนนะ
อืม
ไม่มีคนอยู่ในร้านไม่มีลูกค้าคนอื่นนะฮะ มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นนะครับ ทางตำรวจบอกนะฮะว่าดูแล้วเนี่ยคนร้ายเนี่ยน่าจะมาสังเกตล่วงหน้าก่อนแล้วก็เลยรู้ว่าในร้านนี้เนี่ยมีแต่ผู้หญิง
เออ
แล้วก็ก่อเหตุด้วยความใจเย็นมาก แม้แต่
ย่ามใจมาก
ไม่เห็นหน้าเลยอะสวมหมวกกันน็อกมา
อืม ไม่ละร้านนี้ก็เป็นร้านที่ไม่ใช่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยนะ นี่ฮะอันนี้ก็เข้าข่ายโจร
โรคจิตไหม
โรคจิตลามก
ลามกลามก
ลามก
โจรลามกนะฮะ
อืม
โจรโรคจิตโจรโรคจิตนี่มันก็นอกจากสองตัวอย่างที่เราได้ยกตัวอย่างมาแล้วนะครับก็มีประเภทที่อยู่บนระบบขนส่งมวลชนใช่ไหมฮะทั้งรถไฟฟ้าทั้งรถเมล์แล้วก็สำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองนะฮะหรือว่าเอา
ครับ
อวัยวะไปถูไถนะฮะเพศตรงข้าม
ครับ
อย่างนี้นะฮะก็โจรโรคจิตหรืออาจจะบรรดา หอพักนะฮะ ที่อาจจะเจอโจรโรคจิตอีกแบบหนึ่งคืออาจจะมีคนชอบมาแอบดูตอนอาบน้ำ
อืมทำ
อืม
มาเจาะห้องน้ำดูถ้ามอง
มอง ครับ
อืม
อันนี้ก็โจรโรคจิตนะฮะหรือ อะไรอีกอ่ะอาจจะมี พวกที่อะไร เข้ามา หลบหลบซ่อนๆขโมย สิ่งที่มันไม่น่าจะขโมย
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
หรือไม่ก็พวกชอบโชว์อะไรเงี้ย
ชอบโชว์นี่เออ
เออ
อืม
อันนี้อันนี้โรคจิตแน่
ชอบโชว์นี่ก็มี อันนี้โรคจิตแน่นอนนะฮะ มีอะไรอีกอ่ะ ช่วยนึกสิให้เป็นตัวอย่างสำหรับท่านผู้ชมหรือว่าท่านผู้ชมเจอ อะไรที่คิดว่าเออมันแปลกๆ
อ่า
อืม
ก็ลองลองส่งความเห็นกันเข้ามา
ใช่ครับ
นะฮะโจรโรคจิตโจรโรคจิตใน
ครับ
ในเมืองก็แบบหนึ่งบางทีโจรโรคจิตตามต่างจังหวัดนะฮะ
อืม
นอกอำเภอเมืองก็อาจจะอีกแบบหนึ่งก็ได้
อืม
อืม
เราก็ไม่รู้
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยอย่างโจรที่คุณกนกบอกอย่างพวกทำมองหรือไปทำอนาจารเขาอะไรพวกเนี้ย
อืมอืม
มันหรือพวกชอบโชว์อย่างเงี้ย
อืม
เวลาถูกตำรวจจับเนี่ยอย่างพวกชอบโชว์เนี่ยอย่างมากก็โดนปรับ ห้าร้อยบาท
ใช่
กระทำการให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญนะ
อ๋อ อืม
มันมีไงประเภทที่ มี ประเภทที่แบบ ที่เราเคยเจอ
อะไร <laughs> เยอะอะไร
เคยเจอไหมอยู่ในห้างที่อยู่ในห้องน้ำนานๆอ่ะ
อ๋อ
เคยเห็นไหม
เคยเคย
พวกผู้ชายบางคนที่แบบอยู่ในห้องน้ำนานๆอ่ะ
ผมเคยนะ
ทำอะไร
เห็นไหมเคยใช่ไหม
เคยสมมุตินะ เราเข้าไปเนี่ยอันนี้เคยเลยนะเข้าไปแล้วก็ทำธุระเห็นคนนี้เขายืนอยู่แล้วเราก็นึกว่า
เออ เออ
เขาคงยืนเข้าน้ำอ่ะเอ้ยเขายืนยืนเสยผมอยู่หน้ากระจก
อืม อ่าอ่า
เราก็ไปทำธุระ เสร็จแล้วเราก็มาล้างมือ
เออ
ไอ้นี่ก็ยังเสยผมอยู่นั่นแหละ เสยผมอยู่นั่น
อืมอืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วพอเราจะเดินออกมันก็แบบแกล้งทำมาเป็นข้างๆเรา ผมเคยเจอเลยนะ ห้างใหญ่แถวแถวห้างใหญ่อยู่ที่หนึ่งอ่ะ
เออ
เข้าไปเราทำธุระเสร็จมันก็ยืนอยู่หน้ากระจกจนเราล้างมือเสร็จแล้วเนี่ย
มันก็ยังอยู่หน้ากระจก
อืม
มืออยู่หน้ากระจกแล้วมันขยับเข้ามาใกล้เรา
เออ
แล้วมันบอกน้องๆไปห้องน้ำข้างบนกันไหม
นี่โอ้โห
นี่
ชวนเลยเหรอ
นี่นี่
เออ
หน้าตาดีไง
ชวนเลย
ตรงสเปคเขา
อะไร <laughs> ต้องสเปคเขา
แต่ผมเคยเจอประเภทที่ยืนอยู่ตรงโถฉี่ทำเหมือนฉี่อยู่
อืม
แล้วฉี่นานมากเลย คือยืนคือไม่ฉี่อ่ะ
เออ
แต่ว่าอยู่ในท่าฉี่
ครับ
อืม
แล้วก็คอยมองจะคอยมองของคนอื่น
อ๋อ
อ๋อ
คือผมไปพบผมก็เห็นคนนี้ฉี่อยู่ผมก็ฉี่ เราเสร็จแล้วเราก็มาล้างมือนะหวีผ้าหวีผมเฮ้ย มันก็ยังฉี่อยู่ฮะ
ไม่เสร็จสักที
เออเราก็ผิดสังเกตเราก็เลยแกล้งยืนอู้ดูสักพัก เขาก็ไม่ได้สังเกตเรา
อืม
มันก็ไม่เสร็จจริงด้วยนะ
เลอ
แสดงมันไม่ได้ฉี่
อ๋อ
แล้วมันจะยืนอยู่อย่างนั้นแหละ
คอยมองของคนอื่น
ดูของคนอื่น
เพื่อ
ก็จะไปรู้เขาเหรอไม่ใช่ผม อันนี้ก็มี
<laughs> เอออันนี้ก็ประเภทหนึ่ง
แล้วก็ประเภทที่ เออชอบแอบถ่ายอ่ะใช่ไหม
อืม
อันนี้เราเคยเห็นหรือว่าชอบ อยู่ใต้สะพานลอยคอยดู
อืม
ชายกระโปรงผู้หญิง
ใช่
อืม
หรือว่าอยู่บันได บันไดเลื่อนของห้างสรรพสินค้าอันนี้ก็มี
อืมอืม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
หรือเอ่อขับรถไปจอดซุ่มอยู่
เออ
ใต้สะพานลอย
เออ
คอยดูกระโปรงผู้หญิงอะไรเงี้ย
เออ
อืมอืม
เออ
นี่นะฮะโอ้หลากหลายรูปแบบ
หลายประเภท
ครับ
แต่ก็ล้วนแล้วแต่มันเกี่ยวกับทางเพศอ่ะ
ใช่
อืม
นี่นะฮะอ่ะก็ติดแท็กกันเข้ามานะครับ